สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้เป็นการนำเสนอโครงงานในวิชาโครงงาน 2 หัวข้อก็คือ ปลั๊กอินไอดีอีเพื่อการจัดการและทวนสอบคีย์เวิร์ดของทีมสำหรับการทดสอบการยอมรับแบบอัตโนมัติ สมาชิกในทีมประกอบด้วยผม นายภาณุเดช สุคนธสุโชติ รหัสนักศึกษา 59070130 จะมาบรรยายในช่วงแรกครับ และนายเปรมวุฒิ คล้ายฉิม รหัสนักศึกษา 59070140 จะมาบรรยายในช่วงสาธิตการทำงานครับ โปรเจกต์ของเราเกี่ยวกับการทดสอบซอฟต์แวร์ เราจึงขอเกริ่นสักเล็กน้อยครับ การทดสอบซอฟต์แวร์ หรือ Software Testing หรือ Software Validation เป็นการทดสอบเพื่อให้หาข้อผิดพลาด และแก้ไขได้ทัน ลดค่าใช้จ่ายในการพัฒนา โดยการทดสอบซอฟต์แวร์นั้นมีอยู่ 6 ระดับ ได้แก่ โมดูลหรือ Unit Testing Integration Testing Function Testing Performance Testing Acceptance Testing และ Installation Testing โดยโปรเจกต์เรานั้นจะเกี่ยวกับ Acceptance Testing ครับ Acceptance Testing หรือการทดสอบการยอมรับนะครับ เป็นการทดสอบระบบว่าตรง Business Process และ Requirement หรือเปล่า และเป็นไปตามเงื่อนไขของความสมบูรณ์ และสามารถยอมรับได้ โดยจะมีการกำหนด Test Case หรือ Scenario ร่วมกันระหว่างผู้ใช้งานและทีมพัฒนา นี่เป็นตัวอย่างกรณีทดสอบหรือ Test Case นะครับ Test Case จะประกอบไปด้วย Test Step หรือขั้นตอนในการทดสอบต่างๆ Expected Result หรือผลที่เราคาดหวังนะครับ ดังตัวอย่างที่ 1 เมื่อ tester ได้ทำการทดสอบตาม Test Step แล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็น Login สำเร็จ เราจะถือว่า test นั้นผ่านนะครับ เราจะเรียกว่า Test Pass แต่ถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็น Login ไม่สำเร็จ เราจะถือว่าการทดสอบนั้นเป็น Test Fail นะครับ ในกรณีที่มีจำนวนกรณีทดสอบหรือ Test Case น้อยๆนะครับ tester สามารถใช้วิธี manual ได้ แต่ถ้ามีจำนวนกรณีทดสอบหรือ Test Case จำนวนมาก มันก็ทำงานไม่ไหว จึงเกิดการ test ที่เรียกว่า Automated Acceptance Testing หรือการทดสอบการยอมรับแบบอัตโนมัตินะครับ แน่นอนการที่ใช้มนุษย์มานั่งกดคลิกคลิกคอมพิวเตอร์ทำการทดสอบระบบเป็นร้อยๆ เป็นพันๆนะครับมันเสียเวลาและเปลืองเงินมากนะครับ เราจึงให้ robot นะเข้ามาช่วยในส่วนนี้แทน เรามี Library หรือ Framework ที่ชื่อว่า Robot Framework ที่พัฒนาโดยภาษา Python นะครับ Robot Framework นั้นเป็น Open Source ที่ไว้สำหรับทำ Acceptance Test และ RPA หรือ Robotic Process Automation การใช้ Robot Framework เราจะต้องเตรียมการดังนี้ คือติดตั้ง Python และ Package Manager ของ Python เพื่อ install Robot Framework Library และ Selenium 2 Library และนำ Chrome Driver ไปใส่ไว้ในเบราว์เซอร์ ตัวอย่างในการเขียน Robot File หรือ Robot Script Script นั้นประกอบไปด้วย 4 ส่วน คือ Setting Variable Keyword และ Test Case มีเพียงแค่ Setting และ Test Case Robot ก็ทำงานได้แล้ว Setting ประกอบด้วย Library คือส่วนที่เรานำ keyword มาใช้ ต่อไปคือเงื่อนไข Test Setup คือสิ่งที่ให้ robot ทำก่อนที่ทำ Test Case Test Teardown คือสิ่งที่ให้ robot ทำหลังจากทำ Test Case Suite Setup คือสิ่งที่ให้ robot ทำก่อนที่จะทำ Test Suite Suite Teardown คือสิ่งที่ให้ robot ทำหลังจากทำ Test Suite Test Case นั้นเมื่อรวมกันเราจะเรียกว่า Test Suite นะครับ ต่อมาเป็น Variable Variable คือส่วนที่เราจะเขียนตัวแปร จากค่าที่เราใช้ซ้ำๆนำมาใช้ในการเขียน robot นะครับ Keyword Keyword ทั้งส่วนนี้ผมกล่าวไปแล้วคือ Test Step Keyword นั้นสามารถนำมาจาก Selenium Library ได้ และสามารถเขียนขึ้นได้โดย User นะครับ โดย Keyword หรือ Test Step เนี่ย เราจะมีการจัดการหรือ Usability นำมาใช้ซ้ำโดยระบบของเรา และ Keyword ก็ยังสามารถนำไปประกอบเป็น Test Case หรือ Scenario ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง Keyword Built-in ที่เรานำมาใช้จาก Selenium นะครับ Click Element Location should be และ Open Browser นะครับ ตัวอย่างในการรัน Robot File นะครับ เมื่อเราทำการรัน Robot Script แล้วเนี่ย Robot ก็จะเรียกเบราว์เซอร์ขึ้นมาทำการทดสอบระบบตามที่เราเขียนไว้อยู่เบื้องหลังนะครับ โดยเรามาดูใน Terminal กัน Before run on test case คือสิ่งที่เราให้พิมพ์ ก่อนที่ robot จะทำการรัน test suite นะครับ Click tab button ก็คือ test case ที่ได้ทำการทดสอบโดยมีผลลัพธ์คือผ่านนะครับ After run all test case ก็คือ เราได้สั่งให้มันพิมพ์หลังจากมันทำ test suite นะครับ ผลสรุปทั้งหมดมี test ทั้งหมด 1 อัน 1 test เป็น test pass และ 0 test fail นะครับ และ 3 อย่างนี้ตาม directory ก็เป็นไฟล์ผลลัพธ์ที่ได้จากการรัน robot นะครับ นี่เป็นไฟล์ทั้งหมดที่เราได้หลังจากการรัน robot script นะครับ เราจะดูแค่บางส่วนก็คือ report กับภาพนะครับ ภาพทางขวาก็คือภาพที่ robot ได้ทำการ capture มาในระหว่างที่มันทำ test case นะครับ ทางซ้ายจะเป็น report ที่ได้จากการรัน test case นะครับ หรือเราสามารถดูผลการทดสอบทั้งหมดได้จากไฟล์นี้นะครับ แล้วก็มาถึงระบบของเราแล้วนะครับ ระบบของเราได้มีการนำ Team-Based Robot เดิมมาพัฒนาต่อยอด โดยในช่วงแรกจะมุ่งเน้นถึงข้อเสนอแนะที่ผู้พัฒนาคนก่อนได้เสนอไว้นะครับ ระบบนั้นจะประกอบไปด้วยเซิร์ฟเวอร์และ Client Client นั้นก็มี Atom Package หรือ Plugin ที่ใช้งานบน Atom IDE เรียกใช้ service ผ่าน RESTful API ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือเว็บแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดย Vue.js และ Node.js นะครับ โดย core หลักของระบบก็คือการนำเอา keyword ในการเขียน Robot Framework ภายในทีม มาใช้ใหม่ เพื่อลดการเขียน keyword ที่ซ้ำซ้อน และลดเวลาในการทดสอบระบบด้วยนะครับ โดยเราจะไปดูกันเลยว่าระบบเดิมนั้นทำงานอย่างไร เราจะสมมุติกรณีที่ว่าให้ทีมทดสอบเนี่ยที่ชื่อว่า Iron Man ได้ทำการ test กรณีทดสอบหรือ test case 2 อย่างดังนี้นะครับ ก็คือ login by admin failure กับ login by admin success นะครับ โดยเราจะให้ในทีมเนี่ยไปเขียน test case ดังกล่าวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในกรณีทดสอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังมี test step หรือ keyword ที่ยังใช้ซ้ำหรือเหมือนกันอยู่นะครับ เราเห็นว่าตรงส่วนนี้ครับ มันเป็นการเขียนที่ซ้ำซ้อนและเสียเวลานะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ โดย Team-Based Robot เดิมนั้น ได้พัฒนามาก็เพื่อแก้ปัญหาทั้งจุดนี้นะครับ ก็คือเมื่อในทีมทำการเขียน test case โดยเขาจะมีการทำการ save keyword ที่คิดว่าภายในทีมสามารถเอามาใช้งานได้ ดังตัวอย่างนี้ก็คือ Open Browser to Landing Page Change Resolution to Desktop และ Go to Login Page นะครับ เขาก็ทำการ save keyword นั้นลงบน Database หรือในระบบ ซึ่งสมาชิกในทีมเนี่ยก็สามารถ reload เอาไว้ในเครื่องตัวเอง และใช้งานผ่านระบบ Auto Complete ของแพ็กเกจทำให้สามารถเขียนกรณีทดสอบหรือทำการทดสอบได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วไม่มีปัญหายังไงล่ะครับ หลังจากเทอมแรกเราก็ได้ไปเก็บ requirement เพิ่มเติม เกี่ยวกับ Team Based Robot โดย ปัญหาที่เราได้มามี 5 อย่างหลักๆ ดังนี้ครับ ก็คือผู้ทดสอบเนี่ยไม่สามารถ run robot script ที่ไม่ผ่านการทดสอบได้ ในเคสนี้คือทางตัว Robot Framework เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่สามารถ run เฉพาะกรณีที่ fail ได้นะครับ แต่มันไม่เหมือนกับการทำ regression test นะครับ กล่าวคือในการที่จะแก้จุดจุดหนึ่งของระบบเราต้องมั่นใจว่ามันต้องไม่กระทบจุดอื่น เราจึงสามารถใช้ฟังก์ชัน rerun fail ที่เราจะพัฒนาต่อนี้ได้ครับ ข้อต่อมาก็คือ keyword นั้นที่เข้ามาในระบบเนี่ย สมาชิกในทีมไม่อาจรู้เลยว่ามีใครอัปเดตอยู่ จะต้องสุ่มเวลาเข้าไปกด reload ถี่ๆหรือเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ซึ่งทำให้มันเสียเวลามากนะครับ เราจึงติดตั้ง Socket เพื่อช่วยในการแจ้งเตือนหรือ Trigger Event ในการ Reload ต่างๆได้ ต่อมาคือ keyword นั้นน่ะสมาชิกในทีมสามารถ add เข้าในระบบโดยใครก็ได้ภายในทีม ซึ่งไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ หรือตรวจสอบโดยหัวหน้าทีมเลยทำให้มี keyword ที่ไม่มีคุณภาพนะครับ เราจึงจะทำในส่วนของ Keyword Review หรือการรีวิว keyword เข้ามาในระบบนะครับ ต่อมาเป็นการทดสอบของ Robot Framework เนี่ยครับ เมื่อรัน Robot Script แล้ว มันก็จะมีการเขียนไฟล์ result ต่างๆ หรือไฟล์ log ต่างๆ มาทับของเดิม ถ้าคนที่ทำการทดสอบไม่ได้มีการจัดการ result ตรงนั้นหรือผลลัพธ์ดีๆ มันก็ไม่สามารถดูประวัติในการรันทดสอบของทีมได้นะครับ เราจึงทำส่วนของ Test History ขึ้นมานะครับ และสุดท้ายก็คือ keyword นั้นทางระบบเดิมนั้นนะเมื่อสมาชิกภายในทีมได้ทำการ reload keyword เข้ามาแล้ว ถ้า keyword ใดก็ตามที่ผู้ใช้งานนั้นใช้อยู่ เจ้าของเดิมเขาได้มีทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ เมื่อทำการ reload ปุ๊บ เวอร์ชันที่เขาต้องการมันจะหายไปหรือโดนเขียนทับไปในทันทีนะครับ เราจึงทำในส่วนที่เรียกว่า local storage หรือ local store ในการเก็บ keyword ไว้ใช้งานส่วนตัวของแต่ละผู้ใช้งานครับ นี่เป็นกรณีตัวอย่างของปัญหาและฟีเจอร์ที่เราพัฒนาเพื่อมาแก้ไขนะครับ โดยจะเกี่ยวกับ socket.io และ local storage นะครับ เราจะยึดกรณีทดสอบเดิมนะครับ ก็คือ login by admin สำเร็จและล้มเหลวนะครับ เมื่อมีสมาชิกภายในทีมทำการ save keyword เข้าไปในระบบ สมาชิกในทีมคนอื่นไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีใครนั้นอัปเดต keyword ขึ้นมา เราจึงทำการ notification และสมาชิกทางด้านซ้ายก็ทราบแล้วว่ามี keyword อัพเข้ามาในระบบ เขาก็ได้ทำการ reload keyword เข้ามา แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนว่า sync keyword สำเร็จแล้วด้วยนะครับ กล่าวก่อนเลยคือ keyword เนี่ยครับ เราสามารถ reload แบบ manual ได้แบบเดิม กับแบบ auto reload ได้นะครับ ทาง user สามารถเลือกได้โดยเข้าไป config ใน setting file นะครับ เมื่อ keyword ได้ทำการโหลดมาแล้ว ทาง User ฝั่งซ้ายก็ทำการนำมาใช้นะครับตามปกติ แต่คราวนี้ ปัญหาที่ผมเคยบอกว่า keyword เนี่ยมันจะถูกทับใช่ไหมครับ เราก็เลยต้อง save keyword นั้นที่ไม่ใช่ของเรา หรือเราไม่ได้ create เองเนี่ย เก็บเข้าไปใน local ของเรา เมื่อ user ที่เป็นเจ้าของ keyword ได้ทำการอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยนะครับ ตามที่เห็นคืออัปเดตจากเวอร์ชันธรรมดาเป็นเวอร์ชัน2นะครับ และถามว่า keyword เวอร์ชันเดิมยังอยู่ไหม ทาง user ที่ทำการเก็บ keyword นั้นอยู่ใน local ก็ยังสามารถใช้ keyword นั้นได้อยู่ ต่อมาจะเป็นกรณีที่เกี่ยวกับประวัติการทดสอบนะครับ เราได้พัฒนาฟีเจอร์ที่เรียกว่า Test History ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเก็บประวัติการทดสอบ ให้ภายในทีมสามารถทราบได้ว่าได้ทำการทดสอบอะไรไปแล้วบ้าง โดยเราจะมีการเก็บประวัติแบบฉบับเต็มเข้าไปใน Cloud Storage และแบบฉบับย่อไว้ในฐานข้อมูลของเราเองนะครับ โดยจะเป็นการเก็บแบบอัตโนมัตินะครับ และเราก็ได้ทำการเขียนในฝั่งของเว็บแอปพลิเคชันเพื่อดูผลการรันทดสอบหรือ Test History ให้ในทีมสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเราจะเห็นว่ามี keyword ที่ใช้งานภายใน Test Case ย่อยๆ ของการ test ในครั้งนั้นนะครับ ที่มีการรีวิว ซึ่งผมจะกล่าวในอีกสไลด์ถัดไปนะครับ keyword นั้นมีอยู่ 3 สถานะ เมื่อทำการเซฟเข้าระบบใหม่ครั้งแรก keyword จะมีสถานะ pending และเมื่อทำการตรวจสอบโดยหัวหน้าทีมแล้ว ก็สามารถเป็นได้ทั้ง approve หรือ refuse หรือได้รับการอนุมัติและไม่ผ่านการอนุมัติโดยหัวหน้าทีมนะครับ ในเคสนี้ ผู้ใช้งานทางด้านซ้ายได้ทำการแก้ไข keyword change resolution to desktop นะครับ แล้วหัวหน้าทีมได้ทำการตรวจสอบและอนุมัติ ให้ keyword นั้นผ่านนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนจาก pending เป็น approve แล้วนะครับ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่เกี่ยวกับฟังก์ชันในการรันเฉพาะ test case ที่ไม่ผ่านการทดสอบหรือ test fail นะครับ เมื่อ user นั้นได้ทำการรัน test แล้ว มีกรณีทดสอบที่ไม่ผ่านการทดสอบ และถูกบันทึกลงไปเป็นประวัติในระบบนะครับ User นั้นได้ทำการแก้ไข แต่วงเล็บไว้ว่าการแก้ไขนั้นจะต้องไม่มีผลกระทบกับ Test Case ที่ผ่านการทดสอบแล้ว ซึ่ง User จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะใช้ฟังก์ชันหรือฟีเจอร์นี้หรือเปล่าครับ และเมื่อ User ได้ทำการใช้ Rerun Fail Test นะครับ มันก็จะรันเฉพาะกรณีทดสอบที่ไม่ผ่านการทดสอบใหม่อีกรอบนะครับ ซึ่งประหยัดเวลาและทำการทดสอบได้รวดเร็วขึ้นนะครับ และผลลัพธ์ก็สามารถดูได้ในเว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ จะเห็นว่าการทดสอบล่าสุดก็คือ ID Test ID ที่ 2 นะครับ การทดสอบนั้นได้ผ่านหมดแล้ว และไม่มีการ Test Fail เลย
ผมก็จะมาทำการสาธิตระบบนะครับ โดยจะเริ่มจากระบบ Auto Reload Keyword ก่อนนะครับ ผมจะสมมุตินะครับว่าหน้าจอทางด้านซ้ายจะเป็นหน้าจอของนาย A นะครับ ส่วนของด้านขวาจะเป็นของนาย B ครับ เป็นคนละคนกันนะครับ ทีนี้นาย A ก็จะทำการอัปโหลด keyword ขึ้นสู่ระบบนะครับ โดยทำการเลือก keyword ดังนี้ครับทำการเลือก2 keyword บนนะครับ จากนั้นก็ทำการกด Save Keyword ครับ จากนั้นหน้าต่างของนาย B ก็จะแสดงข้อความแจ้งเตือนครับว่า keyword นี้ได้ถูกอัปเดตโดยนายสมชายครับ แล้วก็จะทำการ reload โดยอัตโนมัติ ทีนี้ระบบของเราก็ได้ทำการเพิ่ม preference หรือการตั้งค่าสำหรับการใช้งานระบบนี้ไว้อยู่นะครับ โดยผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่า จะเปิดการแจ้งเตือนหรือไม่ หรือจะเปิดปิดการ reload แบบ auto ก็ได้ จะเห็นได้ว่าจะไม่มีการแจ้งเตือนครับ แต่ว่าระบบก็จะทำการ reload แบบ auto ให้อยู่ตามปกตินะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Keyword Review นะครับ โดยการใช้ Keyword Review เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเฉพาะของหัวหน้าทีมเท่านั้นนะครับ โดยในส่วนนี้ผมจะทำการเปลี่ยน User นะครับ ล็อกอินเป็น User สมชายครับ โดยสมชายนี้จะมี role เป็นหัวหน้าทีมนะครับ หน้าต่าง Search ขึ้นมาอีกรอบ ตัวระบบก็จะแสดงผล UI สำหรับทำการ Keyword Review โดยหัวหน้าทีมนั้นจะสามารถทำการพิมพ์ข้อความที่รีวิว keyword นั้นๆได้ และกำหนดสถานะว่าจะเป็นสถานะถูกปฏิเสธ หรือเป็นกดนิ้วโป้งชี้ลงสีแดง หรือว่าสถานะที่ถูกอนุมัติ หรือเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเปิดหน้าต่าง Search Keyword ขึ้นมา ก็จะแสดงสถานะของ keyword นั้นๆที่ถูกทวนสอบขึ้นมา โดยสถานะถูกอนุมัติก็จะเป็นนิ้วโป้งชี้ขึ้นครับ หรือสถานะตรงกันข้ามกันก็จะเป็นนิ้วโป้งชี้ลงตามนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Rerun Fail หรือว่าระบบที่จะเลือกรันเฉพาะ Test Case หรือกรณีทดสอบที่ล้มเหลวเท่านั้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็น Test Case ที่ผมจะนำมาทำการทดสอบนะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือกเมนู Rerun Test Case นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่า กรุณารัน test suite ก่อน ก็คือระบบ Rerun Fail นั้นจะอ้างอิงจากผลลัพธ์การทดสอบครั้งก่อนหน้านะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รัน test case หรือ test suite มาก่อน ระบบจะไม่สามารถทำการใช้ Rerun Fail ได้นะครับ งั้นผมจึงเลือกรันสูตรก่อนครั้งหนึ่งครับ แล้วก็รอจนตัว robot เนี่ยทำการ test เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์มาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมี test case ที่ล้มเหลวอยู่ 1 กรณีครับ เป็น test case ที่ชื่อว่า login by admin failure หรือล้มเหลวครับ ครับ ตามนี้ครับ จากนั้นผมก็จะทำการใช้งานฟังก์ชัน rerun fail test case ครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเลือกมารันเฉพาะ test case ที่ fail ในครั้งก่อนหน้าครับ เมื่อตัวระบบทำการรันเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะทำการ merge ไฟล์ output ของการ rerun fail ครั้งนี้ กับผลการทดสอบครั้งก่อนหน้าครับ จะเห็นได้ว่าผลการทดสอบได้ถูก merge กันรวมกันเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Test History หรือว่าระบบที่จะเก็บประวัติการทดสอบระบบไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เห็นตามนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบที่ได้ถูกเก็บไว้ใน Database ซึ่งมันจะแสดงผลในลักษณะของ breadcrumb หรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยที่สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เมื่อกดเข้าไปดูแล้วก็จะเห็น รายละเอียดในชื่อของ test และเมื่อกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นรายชื่อของ keyword ต่างๆ ที่อยู่ใน test case นั้นนะครับ และในส่วนของลิงก์ก็คือลิงก์ที่จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ log และไฟล์ report ของการทดสอบครั้งนั้นๆที่ถูกเก็บไว้ครับ โดยไฟล์เหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ในลักษณะของไฟล์ zip หรือไฟล์ที่ถูกบีบอัดนะครับ ครับเมื่อทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถ ดูไฟล์ต่างๆได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ local keyword store หรือว่าเป็นส่วนที่ทำการเก็บ keyword ของผู้ใช้งานไว้บนเครื่องแบบ local นะครับ จะทำการกดที่เมนูและเลือก add keyword to local storage จากนั้นก็ทำการเลือก keyword ที่ต้องการเก็บลงบนไฟล์แบบ local จากนั้นก็ทำการกด save นะครับ keyword ก็จะถูกบันทึกลงบนไฟล์ local teambase.robot นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ ไฟล์หลักที่เป็น resource ที่ดาวน์โหลดมาจาก database ของส่วนรวมนะครับ
ผลสรุปนะครับ ก็คือจากที่เทอมหนึ่งเราได้ทำการนำเสนอไป มีอาจารย์ ได้แนะนำมาว่า Pain Point ที่ ทำให้เรามาพัฒนาในจุดนี้ หรือฟีเจอร์ที่คุณคิดขึ้นมาเนี่ย ทำไมถึงทำขึ้นมา เราจึงได้ ไปทำการเก็บ requirement เพิ่มเติม จาก ผู้พัฒนา คนก่อน และเป็นทั้งผู้ใช้งาน ระบบนี้ด้วยนะครับ โดยเราได้ แก้ไขในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็ก ๆ อย่าง Filter Search หรือ พวก UI เล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วเราสรุปฟีเจอร์หลัก ๆ ได้ตามตารางดังนี้ครับ ฟีเจอร์ที่เราพัฒนาหลักๆ เลย จะมี 1 เลยครับ คือ Rerun Test Test ที่ไม่ผ่านการทดสอบนะครับ หรือ Rerun Fail Test นะครับ และต่อมาคือ Notification นะครับ แล้วก็ อันที่ 3 นะครับ Keyword Review นะครับ หรือการตรวจสอบคุณภาพของ keyword โดยหัวหน้าทีมนะครับ อันต่อมาที่ 4 นะครับ ก็คือ ประวัติการทดสอบต่างๆของทีมหรือ Test History นะครับ และสุดท้ายก็คือ Local Store นะครับ คือที่สำหรับเก็บ keyword ไว้ใช้งานส่วนตัว ของผู้ใช้งานแต่ละคนนะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับที่พวกเราพบในการพัฒนาระบบนี้นะครับ ก็คือ Legacy System หรือเทคโนโลยีที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ดังตัวอย่างที่ keyword นั้นระบบเก่านั้นได้ถูก reload และจะเขียนทับ ไปใน User ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของ keyword นะครับ ทำไมเราถึงไม่ทำให้มันมีการ manage version เหมือน GitHub หรืออะไรเป็น version control ตามนั้นนะครับ เพราะว่า scope มันอาจจะใหญ่ขึ้น แล้วทำให้การ manage project หรือการพัฒนานั้นมันยากขึ้น scope อาจจะแบบใหญ่เกินไปจนเราพัฒนาไม่ทันนะครับ หรือในเคสนั้น ทาง Tester หรือ Developer ทั่วไปเขาก็อาจจะใช้งาน GitHub แทน ร่วมด้วยในการ ทำการ manage version แบบนั้นนะครับ เราก็เลยแก้ปัญหาโดยยึดหลักจากระบบเดิมก่อน โดยการทำ ส่วนที่เป็น local storage หรือ local store ขึ้นมาทดแทน ในส่วนตรงนี้นะครับ สำหรับตอบข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถ <laughs> คุยกันได้ในช่วง 27-28 พฤษภาที่เป็นนำเสนอออนไลน์นะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ